สวัสดีครับวันนี้จะพามากินเนื้อย่างพรีเมียม A5 นะครับนี่คือร้านเนื้อย่างสไตล์ญี่ปุ่นเป็นร้านเล็กๆแบบมินิมอลครับชื่อร้าน YOKI NIKU ร้านจะอยู่ที่บางแสนชลบุรีถนนข้าวหลามนะครับติดกับตลาดปลาบางแสนเลยจอดรถที่ลานจอดรถตลาดปลาได้หรือว่าจะเข้ามาบอกว่ามาร้านปิ้งย่าง YOKI NIKU นะครับเขาก็จะมีพื้นที่จอดรถส่วนตัวไว้ให้เมนูที่ร้านจะเป็นแบบ à la carte นะครับมีทั้งปิ้งย่างและชาบูครับนอกจากเนื้อก็จะมีเมนูข้าวหน้าต่างๆมีซาซิมินะครับมี appetizer ของกินเล่นต่างๆแล้วก็มีซีฟู้ดด้วยเมนูเนื้อเริ่มต้นที่ 295 บาทนะครับสำหรับคนรักเนื้อร้านนี้บอกเลยว่าคือสวรรค์เลยครับเพราะคุณจะได้ลิ้มรสชาติเนื้อวากิวแบบละลายในปากใช้คำนี้ได้เลยเพราะเนื้อแต่ละอย่างเขาเสิร์ฟมาเนี่ยเต็มไปด้วยคุณภาพและความพรีเมียมสุดๆนะครับเวลาสั่งอาหารเขาจะมีแบบสแกนให้นะครับแต่ถ้าใครไม่สะดวกก็สามารถสั่งที่พนักงานให้พนักงานแนะนำเนื้อแต่ละส่วนได้เลยครับที่โต๊ะเขาจะมีวิธีการย่างมาให้นะครับเนื้อดีๆย่างอย่างไรให้อร่อยที่สุดถ้าไม่เข้าใจก็สามารถสอบถามพนักงานได้เตาที่ร้านจะใช้เป็นแบบเตาฮิดะนะครับเป็นเตาถ่านแบบโบราณของญี่ปุ่นมาเริ่มกันที่กล่องหรรษานี่ก่อนเลยครับเปิดออกมาเป็นเซตพรีเมียมวากิว A5 นะครับเสิร์ฟเนื้อ 5 ส่วนที่แตกต่างกันแล้วก็จะมีชุดผักและน้ำจิ้มด้วยตัวเนื้อจะประกอบด้วยส่วนแรกคือเนื้อคารูบิครับคือเนื้อส่วนบริเวณส่วนอกถึงท้องนะครับมีไขมันแทรกในเนื้อค่อนข้างเยอะตามภาพที่เห็นนี่คือแบบเกือบ 50% นะครับตัดเป็นชิ้นหนาพอดีคำโรยเกลือพริกไทยดำมาแล้วนิดหน่อยมีมาให้ 5 ชิ้นนะครับเวลาเอาไปย่างบนเตาถ่านร้อนๆไขมันที่แทรกซึมอยู่ในเนื้อมันก็จะละลายนะครับให้รสชาติที่หอมหวานเนียนนุ่มละมุนอร่อยมากๆครับส่วนต่อมาคือโจคารุบิครับจริงๆแล้วมันก็คือส่วนคารุบิเหมือนกันแต่ว่าส่วนนี้จะเป็นเนื้อติดซี่โครงจะมีรสชาติที่หอมเข้มข้นความนุ่มละลายแทบแยกไม่ออกเลยนะครับถ้ากินแบบไม่ต้องคิดมากก็คารุบิ A5 นั่นแหละครับแค่โรยเกลือพริกไทยก็จบแล้วครับเคี้ยวเบาๆรสชาติและรสสัมผัสมันก็จะพุ่งไปทั่วทั้งปากเลยต่อมาเป็นเนื้อส่วนชินชินหรือชินทามะเป็นเนื้อส่วนที่อยู่ระหว่างสะโพกกับน่องขาเนื้อมีความละเอียดนุ่มมันจะน้อยกว่าคารุบิเมื่อกี้นะครับ part นี้เขาจะสไลด์บางหน่อยนะครับเวลาย่างเนี่ยเราไม่ควรย่างพร้อมๆกันหรือว่าย่างไว้นานต้องพิถีพิถันพอสมควรเลยสุกมากไปก็จะไม่อร่อยชิ้นนี้ลองกินกับข้าวดูแล้วอร่อยใช้ได้เลยครับแล้วก็จะมีส่วนโมโม่ครับคนที่ชอบทานปิ้งย่างเนี่ยจะต้องถามหาเนื้อส่วนนี้เลยด้วยรสสัมผัสที่เคี้ยวนุ่มกำลังพอดีเพราะมีไขมันแทรกที่สวยงามรสชาติเข้มข้นนะครับเอาไปทำชาบูก็ได้แต่ผมว่าโมโม่เนี่ยปิ้งย่างอร่อยที่สุดแล้วละครับต่อมาเป็นลิ้นวัวบุปผาครับเป็น part สุดท้ายของเซตนี้นะครับเป็นลิ้นวัวที่หั่นชิ้นหนาหน่อยแล้วก็บั้งเป็นรูปดอกไม้แบบนี้เวลาเอามาย่างเนี่ยมันก็จะมีความนุ่มหอม texture นุ่มหนึบเป็นเอกลักษณ์เคี้ยวสนุกดีนะครับนี่แค่เซตแรกผ่านไปเท่านั้นนะฮะต่อมานะครับชิ้นนี้เขาขนานนามว่าเป็นราชินีวากิวครับราคา 1,490 บาทต่อ 100 กรัมครับเขาจะหั่นมาในรูปแบบของสเต็กชาโตบริยองนะครับหรือว่าเป็นหนึ่งในสเต็กที่นุ่มที่สุดของสไตล์ฝรั่งเศสเนื้อส่วนนี้เป็นเนื้อที่หายากมากนะครับวัวตัวหนึ่งจะมีไม่มากมันจะอยู่ด้านในสุดของสันในหรือว่า tenderloin ว่านุ่มแล้วนะครับตัวนี้นุ่มกว่าชิ้นนี้เป็น A5 นะครับเป็นเนื้อที่นุ่มมากๆแม้จะมีส่วนเนื้อแดงเยอะหน่อยก็ตามการย่างก็ตามสะดวกเลยชอบแบบไหนก็ย่างแบบนั้นนะครับแต่สเต็กชิ้นหนาเนื้อดีๆแบบนี้เวลาเรามาย่างเองเนี่ยต้องพิถีพิถันนิดนึงห้ามละสายตาเลยนะครับย่างให้ข้างนอกเป็นสีน้ำตาลเข้มส่วนข้างในยังชมพูระเรื่อแบบนี้คือดีที่สุดครับตัวนี้จะได้ texture ของเนื้อที่ชัดเจนแต่ยังมีความนุ่มอร่อยมากจาก marble หรือว่าส่วนของไขมันขาวที่แทรกอยู่ในเนื้อมีไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะครับชิ้นนี้สำหรับผมคืออร่อยที่สุดของมื้อนี้เลยครับต่อมาจานนี้คือวากิวยุเกะครับมันคือลาบดิบก้อยดิบสไตล์ญี่ปุ่นเกาหลีเขานะฮะของเราก็จะรสจัดเผ็ดเปรี้ยวเค็มใส่ข้าวคั่วแต่ของญี่ปุ่นเนี่ยจะปรุงมาแบบเบาๆรสชาติเค็มๆหวานๆนิดๆถ้าชอบเปรี้ยวก็บีบเลมอนลงไปนิดนึงได้ครับกินกับไข่ดิบเสิร์ฟเย็นๆแล้วก็มีสาลี่ให้ด้วยเพิ่มความสดชื่นจานนี้ราคา629 บาทนอกจากเนื้อแล้วเนี่ยก็จะมีหมูด้วยนะครับเป็น premium pork set ราคา599 บาทนะครับเป็นเซตปิ้งย่างมาพร้อมกับข้าวและซุปแล้วก็ชุดผักครับในส่วนของหมูนะครับก็จะมีหมู3ชั้นเป็นส่วนเนื้อสลับมันแบบเท่าๆกันเลยเอาไปย่างแล้วจะหอมมากๆครับสันนอกนะครับอันนี้สำหรับคนที่ไม่ชอบมันก็จะ lean ๆหน่อยแต่ก็จะมีความนุ่มอร่อยเหมือนกันแล้วก็คอหมูนะครับส่วนนี้ถ้าเปรียบกับเนื้อก็มันแทรกแบบ A4 A5 ไปเลยนะครับเป็นส่วนที่ต้องย่างเท่านั้นนะครับมันจะนุ่มอร่อยมากต่อมาจานนี้เป็นอุนางิครับเป็นปลาไหลย่างเสิร์ฟมาทั้งตัวแบบนี้เลยนะครับกินกับข้าวอูนะด้งหรือว่าข้าวหน้าปลาไหลเนี่ยเป็นเมนูที่ผมชอบมากเวลาไปร้านอาหารญี่ปุ่นเพราะปลาไหลญี่ปุ่นเนื้อมันจะนุ่มนะครับรสชาติหอมหวานเค็มรสจัดนิดนึงแต่ถ้ากินกับข้าวแล้วมันก็จะพอดีจานนี้ราคา459 บาทนะครับแล้วก็จะมีปีกไก่ย่างเกลือเป็นไก่ย่างธรรมดาธรรมดาเลยแต่อร่อยเป็นกับแกล้มสไตล์อิซากายะนะครับเขาจะใช้ปลีกกลางหมักเกลือพริกไทยนิดหน่อยแล้วก็ย่างให้เนื้อนุ่มหนังกรอบรสชาติเค็มๆหอมพริกไทยนิดนึงกินกับเครื่องดื่มเย็นๆเข้ากันมากครับเซตนี้160 บาทมี3ไม้นะครับนอกจากไก่แล้วก็จะมี3ชั้นย่างเกลือด้วยนี่ต้องกินร้อนๆเลยจะอร่อยมากเซตนี้160เหมือนกันบางแสนชลบุรีจะขาดของทะเลไม่ได้ครับซีฟู้ดที่นี่สดมากมีทั้งกุ้งหอยเชลล์ตัวใหญ่แล้วก็หมึกทั้งตัวครับมากับน้ำจิ้มซีฟู้ดดูกุ้งดิครับเนื้อเด้งๆเลยกัดเข้าไปเนี่ยมันเด้งสู้ฟันเหมือนมีชีวิตเลยนะครับส่วนปลาหมึกถ้าสดๆเอาไปทำอะไรก็อร่อยครับหมึกกล้วยเนื้อนุ่มมากยิ่งโดนไฟยิ่งหอมเย้ายวนเลยครับส่วนหอยเชลล์ตัวใหญ่มากนี่ขนาดหดแล้วนะครับส่วนเนื้อเนี่ยนุ่มหวานอร่อยเลยนอกจากปิ้งย่างแล้วที่นี่ก็จะมีซุกิยากิน้ำดำแบบสไตล์คันไซด้วยนะครับเขาจะมีเป็นเซตมาให้แบบนี้นะราคา699 บาทนะครับอันนี้เป็นเซตหมูนะครับพนักงานก็จะมาปรุงน้ำซุปให้ก่อนโดยนำน้ำตาลทรายแดงมันหมูเอาไปผัดกับหัวหอมให้มีกลิ่นหอมขึ้นมาจากนั้นก็ค่อยๆเติมน้ำซุปเข้มข้นลงไปนะครับเอาเนื้อหรือหมูไปแกว่งไปแกว่งมาแบบนี้แล้วก็กินได้เลยถ้าแบบดั้งเดิมจริงๆเนี่ยต้องจิ้มไข่ดิบนะครับเพิ่มความนัวเพราะน้ำซุปมันมีรสชาติเข้มข้นอยู่แล้วครับร้านYOKI NIKUนะครับวันจันทร์ถึงพฤหัสเปิดตั้งแต่บ่าย3โมงถึง4ทุ่มศุกร์เสาร์อาทิตย์เปิดตั้งแต่เที่ยงถึง4ทุ่มหยุดทุกวันอังคารนะครับพิกัดและรายละเอียดดูเพิ่มเติมในคอมเมนต์ครับผมวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ